ครับวันนี้นะครับผมจะมาเล่น แอคคาเดียนนะฮะ ผมจะมา Happy Birthday นะครับ เดี๋ยวฟังก่อนนะครับว่าผมจะ Happy Birthday ให้ใครนะฮะ ครับ Happy Birthday นะครับคุณ
หัวโดน
ภูวดลนะฮะ หรือพี่เดฟของพวกเรานะครับ
โอ้โดนโซนชัดว่ะ
ครับก็
เปิดดีป่ะ
ขอให้ พี่ๆสุขสันต์วันเกิดนะครับ Happy Birthday ขอให้ครอบครัว มีความสุขครับ ผมก็คงทำได้เท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับ เลี้ยงเมื่อคืนนี้นะฮะ
ตึกตึกปุ๊ จบ